สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ภพเด็กข้างบ้านค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังไปส่งน้องสาวไปออสเตรียนะออสเตรเลียเนาะไม่ใช่ออสเตรียนะคะออสเตรเลียค่ะ อ่ากลับมาจากอเมริกาแล้วก็ไปออสเตรเลียต่อเลยนะ อยากไปด้วยจังเลยอะแต่ยังไม่ได้ทำวีซ่านี่ดูทั้งสามคน
ไม่ได้ไปนะคะคนนี้ไม่ได้
เออไปคนนู้นคนเดียวนะคะ อ่ะแล้วคนนี้ยังไงอะ คนนี้ยังไงอะไปไหม
กลับชัยภูมิค่ะ
<laughs> ดูทำหน้า ค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งทานข้าวกันนะคะ คือแบบเลี้ยงส่ง นี่คุณแม่กับคุณพ่อแล้วก็ลาลี่ค่ะนนท์น้องเนียบนะคะที่แบบว่าจะไปนะอ่ะน้องตุ่นกับน้องเบน อันนี้คือเรานั่งแบบเออ เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนแบบทานข้าวกันก่อนก่อนที่จะไปสนามบินนะคะ เรากำลังจะไปสนามบินแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้อ่ะทานอาหารเสร็จแล้วก็ลูกมา แต่ลูกจะไปสนามเด็กเล่น เดี๋ยวไปเล่นที่สุวรรณภูมิมีเครื่องบินเต็มเลย โอเคไหม โอเคค่ะ ไป โอ้โห เดี๋ยวมันมีซื้อไปไว้ให้ที่บ้าน
ให้เขาขึ้นนิดนึงก็ได้มั้งคะ
แขนไม่ถึงอ่ะมามีนั่งด้วยมามีนั่งด้วย ไปค่ะ มามีนั่งด้วยได้ไหมคะ อ่ะป่ะป่ะขึ้นรถเถอะรถเรามาแล้วป่ะ ไปไปไป ไปตื่นไปแล้ว นะขึ้นรถเถอะ เดี๋ยวดูเบาะพิเศษของลาลี่นะคะ ลาลี่มีเบาะพิเศษค่ะ ลาลี่ไปนั่งบนหลังคา คือตอนเนี้ยเอ่อเราถึง จะถึงสุวรรณภูมิแล้ว ต้องถามเนี้ยว่า รู้สึกยังไงที่จะได้บินแล้ว
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจค่ะ ไม่อยากอยู่กรุงไม่อยากอยู่ไทยเลยใช่ไหมสองคนนี้รู้สึกยังไง รู้สึกอยากให้ไปไหม
อยากไปด้วย
อยากไปด้วย อย่าว่าเลยพี่ก็อยากไปด้วย ลาลี่ไปกับนาเนียไหมคะ ไปไหม เดี๋ยวตามไปไม่ถึงเดือนหรอก เดี๋ยวไปขอวีซ่าแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวบินตามไป
ทำไมถึงไม่อยากอยู่คะตอนนี้
เบื่อ แม่มันไม่มีอะไรทำอ่ะ อยากไปอยากไปด้วย เหมือนดิฉันจะไปเอง
เหมือนจะย้าย
ย้ายไปเอาไป ไปไหนเนี่ยฮะไปไหน
มัน
ไปส่งเขาเฉยๆนี่แหละ อยากไปอ่ะ
เดี๋ยวตามไปดูข้างในใช่ไหมโอเคค่ะ
จริงๆอันเนี้ยอยากไปมาก แต่คือแบบไปทำวีซ่าไม่ทัน ไม่งั้นน่ะได้ไปแล้ว เซ็ง เดี๋ยวไปทำวีซ่าก่อนเดือนหน้าจะตามไป
ไปนะคะ
เบื่อกรุงเทพเบื่อคน ไอคนที่ไปอ่ะแต่งตัวเหมือนแบบมาส่งคนมามาส่งแต่ไอคนที่มาส่งเนี่ยแต่งตัวเหมือนคนที่จะไป
ตอนนี้คะขอสัมภาษณ์นิดนึง ตอนนี้เราถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว นะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่า
เคยมี ไม่เอ็นเคยมีมีคนเงียบ
น่า น่าจะอีกแค่ประมาณสองชั่วโมงเนาะจะได้เตรียมตัวเข้าแล้วเข้าเกตละ
รู้สึกดีค่ะ
หนูไม่ได้ยินโอเค
คนไม่เยอะเลยดู
ตอนนี้บรรยากาศ
นี่ค่ะนี่นี่ดูคนนี้ด้วย
ตอนนี้ที่สนามบินก็ยังไม่คึกคืนเท่าไหร่นะคะใช่ค่ะ
ไปแล้วไปกับนาเนียบเฉย ลาลี่
ก็คือคุณพ่อขอโมเมนต์ที่ลูกสาวรักกัน
ไป
เรียกง่ายๆภาษาบ้านเราก็คือสร้างภาพนั่นเองค่ะ สร้างภาพใช่ไหมคะอันนี้คือคือเบื้องหลังที่รักกันอะไรกันจริงๆ
รักกันจริงๆตอนเด็กๆกันตีกันรู้ป่ะวีรกรรมคือ แม่กับพ่อจะไปทำงานเนาะ แล้วแล้วเนี่ยเป็นคนที่แกล้งน้องเป็นคนที่แบบว่า
เออ เออค่ะ
อะไรก็ได้แบบถีบตีมันแล้วก็วิ่งหนีแบบไปไปหายาไปหายาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะแบบว่าร้องไห้อะไรนิดอะไรหน่อยถ้าเกิดแม่อยู่เงี้ยเขาจะมองละแม่กับพ่ออยู่แล้วเขาก็จะ นิวมันแกล้งน้อง
สัมภาษณ์น้องไหม
มีมีวีรกรรมอะไรของกูเล่าให้ฟังว่า
เยอะเกินจำไม่ได้ไอ้ที่จำไม่ได้คือเยอะเกิน
ไปไม่ได้นะลูก อ่ะสักเรื่องหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง
มีทุกวัน ไปเรียนไม่เอากระเป๋าเรียนไป
ขอเล่าได้ไหมตากล้องเล่าได้ปะ
แต่กล้องเล่าอ่ะมา
ตากล้องตากล้องตากล้องจะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆที่อยู่ด้วยกันนะคะก็คือนั่งกินกุ้ยช่ายอยู่พี่ๆทั้งสองเขาก็ตีกันค่ะแล้วเขาก็เหยียบจานกุ้ยช่ายของน้องนะคะแล้วน้องก็ไม่ได้กินเพราะว่า
ว่า จริงเหรอ
จริงเพราะว่าเพราะว่าตีกันบ่อยมาก
ยังไม่ แต่มาเริ่มรักกันเมื่อตอนแบบห่างกันที่แบบว่าไปเรียนเชียงใหม่อะไรเงี้ย
กันอ่า
ก็ส่งตังค์ให้ด้วยแล้วก็แล้วก็ไปหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบส่งตังค์ให้ถามว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความระยะทางที่ห่างไกลกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็เป็นห่วง
บวกกับการที่เราโตแล้วด้วยใช่ค่ะ
ใช่ ไม่เหมือนเด็กๆเด็กๆมันจะแบบไม่มีไม่ได้มีความคิดอะไรอ่ะมันคิดว่าแกล้งกันไปวันๆเฉยๆอะไรเงี้ย
ใช่
จะมีใครไม่ตีกันบ้างวะพี่น้อง
ไม่มีพี่น้องไม่มีใครที่มันไม่ไม่ตีกันหรอกแต่พอโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราเราจะรู้เองว่าแบบว่าต่างคนต่างมีเวของตัวเองมีทางที่จะไปของตัวเองอ่ะฉันก็จะไปอาจจะแบบฉันชอบจะแบบแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่นี่ก็เอ้าไม่ได้ชอบแสงสีเสียงฉันชอบแบบว่าความสงบเงียบสงบเงียบงบวะ
เงียบธรรมชาติ
เงียบสงบธรรมชาติชอบการเรียนฉันอยากเรียนเรียนให้ถึงชั้นด่านฟ้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้เหรอเรียนปหนึ่งกูก็พอแล้ว
ตอนเด็กๆค่ะ น้องนิวและน้องเนียบ
พูดดังๆวีรกรรม
เป็นยังไงบ้าง
เมียบก่อนเมียบ
ลืม
เอ้า
นึกไม่ออก
เมียบเป็นเด็กน่ารักให้กูพูดให้นะ
เออ
เมียบเป็นเด็กน่ารักเรียบร้อยไปโรงเรียนส่วนน้องนิวเนี่ยเป็นเด็กขี้เกียจ หนีเรียนตลอดกระโปรงสั้นผิดระเบียบทุกอย่างไม่มีอะไรดีเลย ขโมยขอเงินแม่ไปตัดกระโปรงแต่ไม่ได้ไปตัดกระโปรงตัดกระโปรงทุกวันแต่ใส่ตัวเดิมทุกวัน เนี่ย ฉัน เอ้ยแต่ฉันภูมิใจนะที่ฉันได้เป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นหนังสือ เชื่อไหมว่าตั้งแต่ตั้งแต่โตมาเนี่ย ตั้งแต่แบบ ทำงานมีบ้านมีรถนู่นนี่นั่นเนี่ยกลายเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมาก แต่ตอนเด็กอ่ะเป็นคนไม่เรียนหนังสือเลย ไม่ซื้อหนังสือไม่จับหนังสือไปโรงเรียนไม่เคยเอาหนังสือไปเลยด้วยซ้ำแต่พอโตขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นคนแบบเฮ้ยฉันอ่านนู่นอ่านนี่อ่านแบบอ่านเยอะมากอ่านศึกษาเยอะมากถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะตั้งใจเรียน นะจ๊ะเด็กๆทุกคน คือกำลังเลือกโปสการ์ดให้ให้น้อง ไม่รู้ว่าจะให้อะไร ก็คิดว่า โปสการ์ด
เสียงสั่น
ไม่พูดแล้วฉันจะร้องไห้อ่ะ ฉันว่าฉันเนี่ยจะร้องไห้
เสียงสั่น
ดูทุกคนแข็งแรงแต่แบบฉันดูแข็งแรงที่สุดแต่แบบฉันฉันเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นอ่ะ พี่เป็นคนบ่อน้ำตาตื้นไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามร้องไห้อันนี้ชอบอันนี้ ชอบมันแบบมันเป็นดูตุ๊กตุ๊กอ่ะ มันแบบดูไทยๆอ่ะ ไปเอาอันนี้มาไหม ทิชชู่เดี๋ยวจะร้องไห้
มีมีมีค่ะมี
มีเตรียมไปด้วย ซื้ออ่านด้วยแล้วก็ซื้อให้น้องด้วย แต่ไม่รู้จะชอบหรือเปล่าซื้อถุงให้ด้วยกลัวไม่มีถุงใส่
ถุงผ้านะคะ
เหมือนชะตาลิขิตและคอยขีดเขียนให้เราเจอกัน แม้เส้นทางยาวไกลจะหนักแค่ไหนจะไปเพื่อฝัน จะไกลสุดฟ้าคุ้นเขาทะเลคิดถึงคนที่ผูกพัน วอนสายลมพัดพาให้รักคืนมา เหมือนเดินไปไกล
วันนี้นะคะก็ จบแล้วส่งน้องเสร็จแล้วนะคะ ก็เสียน้ำตากันไป
ทุกที่มีบรรเทาจะเกี่ยวความเหงาก็พลันจางหา
นอกจากผู้ชายแล้วก็ไม่มีใครทำให้ร้องไห้ได้ <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะพบเด็กข้างบ้านใหม่ค่ะ
ยคือการเดินทางด้วยใจฝ่าฟันทุกๆวันยังมีจุดหมาย
บ๊ายบาย
ยังเดินก้าวไปเพราะใจเธอคือปลายทาง อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำลาอยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟากฟ้าอ่อนวอนสวงสวรรค์ต้องมีสักวันอ้อนวอนยังโชคชะตาท้องทะเลขอบฟ้ากว้างไกลคิดถึงคนไกลให้สายลมหนาวพัดผ่านความรัก